เกิดมารวยก็แบบนี้แหละ มีเงินสดเป็นแสนแสนในมือ ปิดแต่ไล่ใครวะ เดี๋ยวก็เอาเงินฟันหน้าเลย นี่คุณ
คุณผู้หญิง ต่อรถไหมจ๊ะ
ที่แท้ก็แท็กซี่นี่เองเหรอ ไปหัวลำโพงเท่าไหร่
หัวลำโพงเหรอ อืม ให้ฉันยี่สิบบาทก็พอจ้ะ
ยี่สิบบาท ราคาถูกไปหรือเปล่า
คุณรีบขึ้นรถเถอะค่ะ เดี๋ยวฉันไปส่ง
กอไก่เจ็ดเจ็ดสองสามเชียงใหม่ ฮัลโหลค่ะที่รัก รูปคนขับรถแล้วทะเบียนรถฉันส่งไปให้แล้วนะคะบันทึกไว้ด้วย เผื่อมีอะไรเกิดขึ้น ค่ะ บ๊ายบายค่ะจุ๊บจุ๊บ
คุณ ถึงแล้วค่ะ
เอาไป ไม่ต้องถอนนะเพราะฉันรวย
คุณคะ คุณเข้าใจผิดแล้วล่ะค่ะ ฉันไม่ใช่คนขับรถรับส่ง เมื่อกี้ ฉันเห็นคุณกำลังตกอยู่ในอันตราย ฉันก็เลยบีบแตรไล่โจร เพื่อที่จะให้คุณเนี่ยไม่ตกเป็นเหยื่อของโจรค่ะ
นี่เธอพูดอะไรของเธอเนี่ย จะเอาไม่เอาไม่เอาฉันไปแล้วนะ หลงเสีย
เดี๋ยวก่อนสิคะ
ทำไมอยากได้ค่ารถเหรอ ฉันว่าแล้วคนอย่างเธอมันไม่ใช่คนดีอะไรหรอก เอาไป
เดี๋ยวสิคะ คุณดูนี่ก่อนสิ
จับเงินสดเป็นแสนแสน
เฮ้ย นี่มันโจรปล้นนี่หว่า คุณ ฉันไม่รู้หรอกนะคะ ว่าการที่คุณเอาเงินมาโชว์เยอะๆแบบเนี้ย คุณต้องการจะสื่ออะไร อวดรวย หรือว่าเพิ่งเคยจับเงินเยอะๆแบบนี้เป็นครั้งแรก ก็เลยสติหลุด แต่ฉันมองว่าการที่คุณพกเงินเยอะแบบเนี้ย มันไม่ใช่เรื่องที่ดีต่อคุณเลยนะคะ เพราะมันเป็นการล่อหน้าล่อตาโจร ต่อไปจะไปไหนมาไหน ก็หัดระวังให้มากกว่านี้ก็แล้วกันนะคะ เพราะมันไม่ใช่ทุกครั้ง ที่จะมีคนดีเข้ามาช่วยเหลือคุณเสมอไป และสุดท้ายนี้ ฉันอยากจะบอกคุณว่า อย่าเอาสันดานแย่ๆของคุณ มาทำลายความดีที่คนอื่นเขามีต่อคุณ เพราะมันจะทำให้คนอื่น ไม่อยากช่วยเหลือคุณอีกต่อไป เพราะว่าสันดานของคุณนั่นแหละ ตบนี้ ทดแทนที่คุณเตะรถของฉันไปสองที แล้วฉันก็หวังว่าเราสองคนจะไม่ได้เจอกันอีกนะคะ แต่ถ้าหากบังเอิญเจอเนี่ย ก็ทำเป็นว่าเราสองคนไม่รู้จักกันก็แล้วกัน โชคดีก็แล้วกันนะคะ